สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube Mitsu by Game นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Mitsubishi Promotion สุดคุ้ม by Gameplay นะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Triton Athlete นะครับ เป็นรุ่นขับ 4 นะฮะ ตัวนี้นะครับ หล่อมาก ก็คือหล่อมากเลยนะครับ เป็นรถ test drive ของเรานั่นเองนั่น แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีใครมา test เลย <laughs> แต่โอเค ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาขับรถ test drive ของโชว์รูมของเรานะฮะ ก็มาได้เลยนะครับที่ Mitsu Impression นะฮะ สาขารามคำแหงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆคันนะครับ ว่ารถคันนี้นะฮะ สวยแค่ไหน หล่อแค่ไหนดีกว่า หล่อแค่ไหนดีกว่าอ่ะเพราะว่าหน้าตาดุดันอย่างนี้นะครับด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบรมดำแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้ารมดำนะฮะ นี่เราจะเห็นว่ารมดำทั้งชุดกันชนหน้าแล้วก็ตรงตัว C ตรงนี้ด้วยนะครับผม รวมไปถึงราวหลังคานะครับ ไม่ใช่ราวหลังคาสิ หลังคาเป็นสีดำด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กสีดำนะครับผม มาพร้อมกับสติกเกอร์ Athlete แบบนี้เลย Triton Athlete นะฮะ แต่สติกเกอร์ ใช่นะครับ เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ตนะครับผม นี่ แล้วพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ก็คือมี roll bar ขนาดใหญ่แบบนี้แถมมาให้เลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือ Mitsubishi Triton Athlete นะฮะ สัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นขับ 4 นะฮะ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ 4x4 m y w e Clean Diesel นะครับผม สวยมากนะฮะทำไมถึงเป็น Athlete นะครับ Athlete ก็คือชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับผม ชุดแต่งตัวนี้จะมาจากโรงงานนะฮะ ก็คือทั้งคันแต่งมาแบบนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ให้ดูรอบคันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า โอเค ด้านในนะฮะก็คือเป็นรุ่นขับ 4 นะครับผม หน้าปัดนะครับเป็นปุ่ม push start นะครับ แล้วก็นี่เกียร์นะฮะ มาพร้อมpaddle shift นะครับ ที่พวงมาลัยแล้วก็ change ที่หัวเกียร์ได้เลยนะครับ พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Super Select 4 Wheel Drive 2 นะครับผมคุณเห็นอะไรพิเศษในรถคันนี้หรือเปล่าครับ ก็คือเบาะนะฮะ เป็นเบาะสี two-tone น้ำตาลดำนะครับ เอ้ย ส้มดำ สีส้มดำมันจะออกโทนส้มน้ำตาลนิดนึงนะครับ ก็คือมีเฉพาะใน Athlete เท่านั้นนะฮะ ทั้งรุ่นขับ 2 แล้วก็รุ่นขับ 4 เลยนะครับผม สวยๆ แบบหล่อๆ แบบนี้นะฮะ ก็รีบๆ เข้ามาดูกันได้นะครับ มาทดลองขับกันได้นะฮะ ที่โชว์รูม Mitsu Impression ของเรานะครับผม โอเค ซึ่ง มันจะมี 2 รุ่นนะฮะ ก็จะมีเป็นรุ่นขับ 4 ขับ 2 อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ขับ 2 ซึ่งเกมจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็คือออกรถ 49,000 บาทในรุ่นขับ 2 นะฮะ ส่วนขับ 4 นี่ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ละกันว่าเรามีโปรอะไร เนื่องจาก เรายังไม่ได้จัดโปรนะครับผม แต่ว่า ถ้าใครสนใจดาวน์นะฮะ หรือว่าจะ ผ่อน rate ประมาณไหนต้องใช้เงินดาวน์ประมาณไหน ถ้าต้องการผ่อนเท่าไหร่อยากรู้ว่าเราต้องดาวน์เท่าไหร่ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube Mitsu by Game แล้วก็แฟนเพจ Mitsubishi Promotion สุดคุ้ม by Gameplay ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ